ครับฟลุกนะครับ
สวัสดีค่ะมณียาเฮอร์แมนนะคะ
อ่านะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับ PUPA Deco นะครับคอลเลกชันใหม่ซึ่งเป็น limited edition นะครับ พูดถึง limited edition แล้วอายจังคือเห็นคำว่า limited ทีไรแพ้จะต้องต้องมีต้องได้นะครับ
ต้องมี
มาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วแอบอยู่บนหน้ามณียาแล้ววันนี้นะครับ ก็คือแต่งเรียบร้อย
ดีใจมากด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ได้เป็นคนที่ได้มีโอกาส
อืม อ่าจะบอกว่าเป็นคนแรกแทบจะแรกของโลกเลยต้องบอกอย่างนี้
ใช้
เพราะว่าคอลเลกชันนี้ยังไม่ launch นะครับ ทั้งที่อิตาลีและที่เมืองไทยนะครับทั่วโลก
ไม่ล้างหน้าจนถึงพรุ่งนี้ผิดเลย
<laughs> อ่านะครับคอลเลกชันนี้นะครับมีอะไรบ้าง Eyeshadow Eyeliner นะครับลิปสติกแล้วก็ Diamond All Over สาดเพชรลงบนหน้านั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
มันจะเป็นคล้ายๆ อืม base ก็ไม่เชิง รองพื้นก็ไม่ใช่ ไฮไลท์ก็คือบีบออกมา คือแต่งหน้าเสร็จบีบออกมาสามารถแตะเติมให้มันเป็นไฮไลท์ได้ หรือเทคนิคที่ใช้กับมณียาเมื่อกี้พี่ทำไงจ๊ะ
ผสมสองสีเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็ผสม
อ่าคือมันจะมีเงินกับทอง
ใช่ แล้วก็ผสมกับ เอ่อ มอยส์เจอไรเซอร์ แล้วก็รองพื้นลงไปเลยรวดเดียว
อ่า นะครับ เพื่อทำให้แบบว่าผิวเนี่ยดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดู glow เพราะว่าคือคอลเลกชันนี้นะครับต้องพูดก่อนมันเป็นคอลเลกชันสำหรับช่วงปีใหม่ ก็คือช่วงปาร์ตี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะแบบว่าทำให้แบบการผสมเนี่ยทำให้ texture มันเนี่ยเวลาเราออกงานมันจะรับกับแสงแล้วผิวเราจะดูเปล่งประกายมา
ทำให้เรือนมาก <laughs> ต้องบอกว่าระหว่างที่แต่งนะคะไม่ใช่แค่ดีใจที่ได้มีโอกาสมาแต่งหน้ากับพี่ฟลุกนะคะ
เออ
แต่ว่าพอได้เป็นผู้ที่ได้ลองใช้นะคะ PUPA Deco Limited Edition นี่ ระหว่างที่แต่งไปดูกระจกไปก็กรี๊ดนะคะ
อ่า
พี่ฟลุกเป็นคนแต่งให้แต่งไปก็กรี๊ดเอง
อ่าก็มี
<laughs> นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะได้ลองลงบนหน้านะคะ
<laughs> อืม
ก็ระหว่างพี่ฟลุกตระเตรียมมายาก็แอบจิ๊ก <laughs> นะคะ มาทาลงบริเวณหลังมือก็แอบตกใจจริงๆค่ะ
<laughs> อ่า
เพราะว่าเนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นนั้น
อ่ะ
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นแฟนเมคอัพ
นี่
แล้วก็เป็นแฟนในเรื่องของแฟชั่นนะคะจะต้องหลงไหล
อ่า ครับ อืม
limited edition รุ่นนี้แน่ๆ
เพราะว่าแรงบันดาลใจเขามาจากการแต่งหน้าช่วงยุคสองศูนย์สามศูนย์
ใช่ ซึ่งยาหลงไหลยุคนั้นมากอยาก
อืมแล้วก็จะบอกว่า
ดูเป็นสาวแกสบี้นิด
อ่า แล้วก็ยุคยุคนั้นอ่ะมันก็ถามว่ามันไปสิ้นสุดตรงนั้นเปล่าก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าดีว่าทุกยุคยังใช้สไตล์การแต่งหน้าแบบนี้เวลาออกงานทุกครั้ง
ๆใช่ค่ะ ถูกต้อง วันนี้ก็เลยได้เป็นดีว่าหนึ่งวัน
นี่นะครับ ก็คือเนื้อเนี่ยเออมันนียาตอนนั้นถามนะว่าเนื้อเอ๊ะมันเป็นอะไรนะมันเป็นเขาบอกมันเป็นเบคเป็น
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าได้รับความรู้ใหม่สำหรับตัวเองนะคะ
อ่า
ก็คือถามพี่ฟลุกว่า อุ๊ย ทำไมเนื้อถึงให้ความเนียนบางแต่เม็ดสีคมชัด
เนียนนุ่ม
แล้วนุ่ม
ใช่
จะเป็นครีมก็ไม่ใช่ จะเป็นแป้งก็ไม่เชิง
จะเป็นฝุ่นก็ไม่เชิง
พอเลยถามพี่ฟลุก พี่ฟลุกเลยบอกว่านี่คือเนื้อที่ผสานสามชนิดเข้าด้วยกัน
อ่า
เนื้อเบคเนื้อแป้งเนื้อครีม
อ่า อ่า
เมียก็เลยเป็นดีว่าขี้สงสัย
อ่า
ถามว่าเนื้อ bake คืออะไร
เนื้อ bake ก็คืออบครับเขาเขาจะเป็นที่ใช้ความร้อนอบขึ้นมาเหมือนขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มันจะได้ feeling แบบที่พิเศษกว่านะครับ ก็คือแบบแทบแทบจะบอกว่าคือ
โอ้ตกใจ
<laughs> มันนุ่มใช่ไหมนุ่มเนาะ
มันนุ่มจนตกใจจริงๆค่ะ ไม่เคยเห็นอายแชโดว์เนื้อสัมผัสแบบนี้มาก่อนนะคะ
อืม
ยังไงถ้าเกิดออกมาแล้วเนี่ยขอแนะนำให้ลองว่าทำไมมายากับพี่ฟุกถึงนั่งกรี๊ดใส่กันสองคน
ใช่คือจะชอบชอบแทบแทบจะยกให้แอบบอกว่าสิ้นปีนี้คาดว่าจะได้เป็น best eyeshadow เลยคือคือชอบเนื้อของ eyeshadow pupa มากนะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่ดีมากอ่ะมาถึงอันนี้ทิปพิเศษในการแต่งหน้านะครับ
อืม
คือตัวนี้ Diamond Eyeliner พลาดตัวไหน อาจจะพอให้อภัยได้นิดหน่อย ต้องมาให้อภัยได้นิดหน่อยเพราะจริงๆอยากให้ให้ให้ลองทุกชิ้น แต่ตัวนี้พลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ดวงตาเราเปล่งประกายขึ้นนะครับ คือมี glitter นะครับ มีถึงสี่สีนะครับ ในแต่ละสีเนี่ยก็จะผสมนะครับ ไม่ได้เป็นสีเดี่ยวนะครับ แล้วใช้ทำอะไร ใช้แตะบริเวณชั้นตานะครับ เพราะว่าชั้นตาของคนไทยเนี่ยจะเล็กนะ เพราะชั้นตาเล็กเนี่ยมันจะบางทีไม่เด่นนะครับ การทาอายไลเนอร์เนี่ยนิดนึงนะครับ ตรงชั้นตาจะทำให้ชั้นตาเราเด่นขึ้น และเมื่อทาใต้ตานะครับ เห็นไหมฮะ ทาใต้ตา ตาจะดูมีประกายอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับแบบว่าอยู่ในภายใต้แสงไฟแสงแฟลชอยู่ตลอดนะครับ สะกดตาคนดูตลอดเวลา อ่า นะครับ ชิ้นนี้ และลิปสติกนะครับ ลิปสติกมีสองสี
อันนี้เมียก็ชอบ อันนี้เมียก็ชอบมาก
<laughs> ลิปสติกมีสองสี สีแดงนะครับ ที่มณียาใช้นะครับ เบอร์ศูนย์สอง และเป็นสีนูดนะครับซึ่งจะมีนางแบบอีกท่านใช้นะครับ
อืม
เนื้อบางเบาฉ่ำและมีเนื้อสีทาได้ดูเรียบนะครับ
นุ่มนวลดุจลิปบาล์มแต่ว่าคมชัดแบบลิปสติก แล้ว packaging น่ารักสุดๆ
โอ้ อ่าเดี๋ยวดูไม่ใช่ดินสอนะ เห็นไหมใช้บิดเอา
เนี่ยเห็นแล้วก็แบบว่าหลอมละลายไป
ใช้ เออคือมันเป็นแบบว่า feel ของยุคนั้นนะลิปสติกเนื้อเนี้ยมันจะเงาเงาหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วแล้วที่เมียรู้สึกตกใจนะคะคือบางทีอย่างที่รู้กันก็เป็นคนขี้เล่นขี้คุยอะค่ะกระโดดโลดเต้นไปมากรี๊ดเล่นของต่างๆนะคะ
ครับ อ่า อ่า
ในสตูดิโอของพี่ฟลุกไปกลับมาดูอีกที ลิปสติกจะยังเนียนแนบเรียบไปกับริมฝีปาก จะไม่มีรอยแตก จะไม่มีซึ่งปกติมายาก็มีลิปสติกสีแดงหลายๆแบรนด์ด้วยกันนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าอีกแล้วเช่นกันไม่เคยเจอเนื้อสัมผัสแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อสัมผัสแปลกมาก
<laughs> และเมื่อมันเป็นคำว่า limited
ต้องมี
อ่ะอีกชิ้นนะครับที่อาจจะไม่ได้โชว์ในภาพนะก็คือ เอ่อเป็นยาทาเล็บนะครับเพื่อให้เข้ากับการแต่งหน้าของเรานะครับก็คือว่าจะหน้าเปล่งประกายเพชรสาดทั่วหน้า
คือต้องสวยตั้งแต่
จะมาเล็บด้านไม่ได้
ปลายผมจรดปลายเล็บ
อืมนะครับ
ใช่ไหมคะ
ก็คืออุ้ยพอไปผมจะออกไปเพชรไปเล็บลืมเลย อันนี้นะครับแอบแอบผสมกับครีมทาตัว
อืม
รูปเลยได้นะครับ ก็คือทำให้ตัวเปล่งประกาย
เหมือนโดน
ได้ใช่
แปะด้วย ไม่ใช่ทองคำเปลวแต่ว่าเป็นเพชรเปลวเพชร
เพชรเอ้ย ต้องคือยังไงอะอยากให้เอามาทาครับ ทาดูนะครับ แล้วถ้าเคยเห็นผงเพชรอะ มัน feel นั้นเลยอะ
มันเหลือบมาก
มัน เออคือคือแอบแอบมีคนเมื่อกี้แบบว่าทีมงานคุยกันนะนะว่าแบบเอ๊ะของญี่ปุ่นล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคนละ feel อะครับกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็สวยนะครับแต่อันนี้จะแนวมัน glam glam
มันให้ผลึก มันเหมือนมันให้ผลึกอีกแบบ
อ่า
ไม่รู้จะอธิบายไงคะ มันทั้งเรืองรอง ออร่า
อ่า
มาลังมาเลือง
อืม
แล้วเวลาทาปุ๊บ ไม่ว่าจะผสมกับอะไร มันจะให้ความรู้สึก mood and tone ของความอลังการ
อืมตลอดเวลา
แต่เป็นอลังการมาจากข้างใน
ใช่
อลังการแบบมี inner
อ่านิดนึงนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับก็ อาจจะดูไม่รู้อวยกันไปหรือเปล่าแต่จะบอกว่าตั้งแต่แรกเห็นรู้สึกขนลุกและต้องการมันและอยาก คือจะบอกว่า
ไม่ใช่ขนลุกตอนก่อนเมียแต่งหน้าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ before ไม่ใช่ before ไม่ใช่ before
โอเคค่ะตกใจ
แต่คือหมายถึงว่าแบบ อยากจะให้ทุกคนได้ลองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามหานางแบบมา หลายๆคนนะครับแล้วอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าทุกคนใช้แล้วสวยจริงๆอยากให้ทดลองใช้กัน
ทุกคนเป็นดีบ้าได้
ใช่ถูกต้องนะครับยังไงก็ลองดูนะครับ PUPA Deco นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ฟลุ๊กด้วยนะคะ